สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศี เมษและลัคนาเมษนะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด 3 part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ Time stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดเนาะ เริ่มกันที่ part คนโสดก่อนเลยนะคะ สถานการณ์ความรักคนโสดจะเป็นยังไงบ้างนะ Page of Wands ค่ะ 8 ดาบ Temperance นะคะ 3 ไม้เท้า แล้วก็ Wheel of Fortune ดูจะ มีกำแพง มีความกังวลในเรื่องราวของความรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับคนเก่าๆ ที่อยู่ในใจและคิดว่าฉันจะ move on แบบจะ move on จริงๆ ก็ถือแม้แบบเป็นคนโสดก็แล้วแต่ แต่บางคนยังมีคนคนนั้นอยู่ในใจ แล้วรู้สึกว่า ไม่ไหวแล้ว ฉันก็คงจะต้องมีการเริ่มต้นใหม่นะ ฉันก็คงจะอยากแบบ มีใครสักคนหนึ่งที่จะดีกว่าคนคนนี้ อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆนะคะ อยากจะเจอคนใหม่ อยากจะรักคนใหม่ อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะคะ แต่บางคนในที่นี้เจอคนใหม่เข้ามาก็ทำให้เรารู้สึกว่าไม่กล้าจะเปิดใจ นะคะ หันหลังยังไม่กล้าจะเปิดใจในเรื่องราวที่จะตกหลุมรักหรือในแวดวงของความรู้สึก อาจจะกลับเข้ามาในจุดของความเป็นเพื่อนนะคะ เป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตรที่ดี นะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดี แต่มองว่านะในช่วงของปลายเดือนคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอนะคะ อะไรใหม่ๆที่คุณจะทำให้คุณเปิดใจ หรือบางคนคนเก่าก็มีเกณฑ์ที่จะวนกลับมาในช่วงของปลายเดือนหรือต้นเดือนหน้า ทีนี้ขอดูคนในใจคุณละกันนะคะ ที่มีผลต่อสถานการณ์ความรักของคุณขนาดนี้เนี่ย สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงนะคะ Lovers นะ 9 ถ้วย คนคนนี้ดูจะมีคนรักอยู่แล้วนะ มีคนรักอยู่แล้ว ชาวธาตุน้ำ ธาตุไฟค่อนข้างเด่น นะคะ ที่เป็นคนของคุณหรือคนที่ยังอยู่ในใจนะ มีนกรกฎหรือพิจิกเมษสิงห์หรือธนูที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ สถานการณ์ความรักของเขานะ ดูเหมือนจะ ไปแบบเรื่อยๆนะคะ มีการแสดงออกความรัก มีการออกเดทกันนะคะ หรือ มีโมเมนต์ที่ค่อนข้างโรแมนติกนะ แล้วถามว่าตัวเราจะ อยู่ตรงนี้จริงๆหรอ เราไม่ลอง เตรียมความพร้อมให้ตัวเองไหม หรือว่า อย่างน้อยๆอ่ะ โฟกัสในสิ่งที่เราจะมีความสุขอ่ะ นะคะ ในจังหวะที่เขาก็ดูเหมือนจะมีความสุขไปในระยะเวลาหนึ่ง ของช่วงชีวิตเขานะคะ ขยายหน่อยนะคะ สถานการณ์ความรักเพิ่มเติมฝั่งคุณหาไม่รับฟังเห็นไหม หน้าไพ่ marriage นะคะ เดทบางคนอาจจะข้องเกี่ยวกับคนที่มีคู่แล้วนะคะ มีคนรักอยู่แล้วอาจจะเป็นคนเก่าหรือคนในใจก็ตาม นะคะ เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันก็จบไปแล้วอะแต่เรารู้สึกว่าแบบ เรายังมีความรู้สึกหลงเหลือตรงนั้นอะแต่เป็นความรู้สึกที่ถามว่าจมไหมก็ไม่ได้จมขนาดนั้น แต่เป็นจุดที่เรารู้สึกว่าเราเองก็อยากที่จะเจอความสัมพันธ์ที่ดีแหละ ถ้ามีเขามาก็อยากจะไป นะคะ แต่ใจเราเหมือนถูก ผูกเอาไว้กับคนคนนี้นะคะ ฝั่งเขาล่ะ ให้ความรู้ยานพาหนะนะคะ หมายถึง ความต้องการในความสัมพันธ์ของเขานะคะ ก็มีการเห็นอกเห็นใจกันนะ ในฝั่งเขามีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน support ซึ่งกันและกัน แต่ในช่วงของปลายเดือนเนี่ยจะมี ประเด็นอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ เข้ามาทำให้หงุดหงิดใจกันบ้างนะ ในฝั่งของเขา นะคะ ต่อไปค่ะ มาดูความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณกันบ้าง คนคนนี้ เขายังคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ในช่วง 17 ถึง 30 8 ดาบ 10 ดาบ เขารู้นะว่าเขาทำให้คุณเจ็บปวดมากอะ และเขาก็เจ็บปวดเช่นเดียวกัน เขายังส่องคุณอยู่นะ ยังมองดูคุณอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ มีเกณฑ์ว่าเขาอยากจะพูดคุยกับคุณเหมือนกันนะ แต่อาจจะพูดคุยในลักษณะของกัลยาณมิตรที่ดี หรือเป็นการสื่อสารโดยทั่วไป พยายามจะไม่ให้ความหวังคุณนะคะ แล้วพยายามจะสื่อสารในจุดที่เขายังรู้สึกอยู่อ่ะ เขาเองก็ยังรู้สึกกับคุณ แต่แค่ เหมือนแบบ ประคองกันไว้ แต่ไม่ได้มีสถานะหรืออะไรให้เราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะกลับมาในลักษณะแบบนั้นนะ แต่เขาเองก็ดูกล้าๆกลัวๆนะคะ ในการ take action นิดนึง เนาะ ทีนี้ฝั่งคุณล่ะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง ไพ่พระ คุณยังมีความปรารถนาดี ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับเขานะคะ ถ้าเขามีความสุขมันก็ดี ฉันเองก็อยากที่จะมีความสุข ฉันเองก็อยากที่จะ move on ฉันเองก็อยากที่จะแฮปปี้กับชีวิตเหมือนกัน แต่อย่างน้อยๆอ่ะ มีอะไรบางอย่างที่ค้างคาใจอยู่อ่ะนะคะ ก็อยากให้เคลียร์ตรงนี้กันดีกว่า อยากให้น้อยๆเคลียร์จุดที่มันยังค้างคาใจอ่ะ เคลียร์จบปุ๊บฉันจะไป ฉันจะตัดได้จริงๆ แล้วฉันจะ move on ได้แบบจริงๆ แค่ปลดล็อกตรงนี้ให้ฉันก็พอ อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ไปต่อค่ะที่บทสรุป คนโสดเมษนะคะ 8 ดาบค่ะ ยังพะวงอยู่กับอะไรบางอย่างในอดีต หรือคนในใจคนที่ยังคงมีผลต่อใจของคุณ นะคะ คุณมีความรู้สึกดีๆให้กับคนคนนี้ ไม่อยากทำร้ายเขา ไม่อยากจะคิดร้ายต่อเขา เรามีความรู้สึก เชิงบวก ความเป็นห่วงเป็นใยให้กับคนคนนี้ และมีโอกาสที่คุณจะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาด้วยนะ แต่คุณอาจจะวางเขาคนนี้ไว้ในระดับของความเป็นเพื่อน แต่อนาคต ถ้าคุณจะรู้สึกกับคนคนนี้ก็มีโอกาสจะพัฒนาได้นะ คนคนนี้หมายถึงคนใหม่นะคะ คนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาแล้วคุณวางเขาในฐานะของความเป็นเพื่อนนะ separation คนเก่าก็มีโอกาสที่จะกลับมาในช่วงของปลายเดือนเหมือนกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาอยู่ในสถานะของการ engagement นะคะ หรือว่ามีคนรักหรือความสัมพันธ์อยู่แล้ว ฉะนั้น ไพ่บอกให้คุณ enjoy กับปัจจุบันนะคะ เปิดใจให้กับตัวเอง เปิดโอกาสให้กับตัวเอง คนใหม่เข้ามาก็รับไว้เป็นเพื่อนได้ และมองว่าอนาคตก็มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ได้ ถ้าคุณจะรู้สึกกับคนคนนั้นนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคนนี้นะคะสถานการณ์ความรักในฝั่งคุณเป็นยังไง 7 เหรียญ 10 ดาบ 5 ถ้วย ทำไมยิ่งรู้จักยิ่งขุ่นขุ่น มัวมัว ยิ่งรู้จัก ยิ่งทำความรู้จัก ยิ่งคุยกับเขา เรายิ่งรู้สึกว่า เอ๊ะ มาถูกทางหรือเปล่า ฉันจะเสียเวลาไหมนะ ยังไงดี จะไปต่อไหม หรือพอแค่นี้ ยิ่งรู้จัก ยิ่งแปลกๆ ยิ่งเอ๊ะเอ๊ะ ยิ่งงงง ยิ่งรู้สึกว่า ใช่คนเดียวกันกับวันแรกที่เราคุยกับเขาหรือเปล่านะ อะไรแบบเนี้ยนะคะ หลายๆอย่างไม่ค่อยเป็นอย่างใจเราเท่าไหร่เลยอะ ในสิ่งที่เราได้รับจากเขานะคะ ฝั่งเขาเป็นยังไงบ้างคะ King of Pentacles นะคะ Queen of Wands 5 ไม้เท้า 4 ถ้วย ดูเขาจะเผชิญปัญหานิดนึงนะ ไม่ใช่แค่ปัญหาในเรื่องราวของความสัมพันธ์อย่างเดียว จะเป็นเรื่องงานด้วย เรื่องชีวิตส่วนตัวด้วย จนโยงมาในเรื่องราวของความรักของเขาที่มีนะคะ วุ่นวายปวดหัวพอสมควรเลย มองว่าเป็นในเรื่องของปากเสียงด้วยกับคนคุยของเขา คนที่เขาชอบกับไม่สนใจเขา คนที่เขาไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่ในลักษณะของคนคุยที่มีตัวเลือกค่ะนะคะ คนที่ไม่ค่อยสนใจก็ดันมาสนใจเขาอะไรอย่างเงี้ย มันดูแบบสลับกันไปหมดเลยนะคะ จนทำให้เขาแบบแอบปวดหัวแอบเซ็ง แอบรำคาญ แอบ หงุดหงิด หงุดหงิดเลยอาจจะ พานทำให้การปฏิบัติตัวต่อเขา ของเขาที่มีต่อคุณก็เลย ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ดั่งใจ เหมือนไม่ใช่คนคนนี้ที่คุยกันในปัจจุบันเนี่ย กับคนคนนี้ที่รู้จักกันในช่วงแรกๆอ่ะ คนเดียวกันหรือเปล่า แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ คนเดียวกันหรือเปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ย บอกปะนะคะ ขยายค่ะ ไพ่ฝั่งคุณค่ะ ช่วยเหลือหาเวลา เพ้อฝันนะคะ ข้ามอุปสรรคคุณนะยุ่งแค่ไหนยังไงคุณก็พยายามหาเวลาเพื่อที่จะมาคุยกับเขา เพื่อที่จะมีเวลาได้คุยกัน มีเวลาได้ใช้เวลาด้วยกันนะคะ แต่สิ่งที่เขาปฏิบัติกับเราอ่ะ มันทำให้เราไปคิดนู่นนั่นนี่เต็มไปหมดเลยนะคะ ว่าสรุปว่ายังไง เขายังไงกันแน่ เขาคิดอะไรอยู่กันแน่ เขารู้สึกยังไงกับเราอยู่กันแน่ คำถามมากมาย นะคะ แต่เราก็พยายามที่จะมองข้ามบางสิ่งบางอย่างไปนะ พยายามมองข้ามแล้วพยายามจะมองแบบในข้อดีของกันและกันนะคะ ฝั่งของเขาล่ะ ไกลเกลี่ยเห็นไหม มีประเด็นงานงอก ปวดหัว ปวดหัวค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนเป็นเหมือนแบบ ทำให้เขาได้เรียนรู้เหมือนกันนะ ว่า อย่ายื้ออะไรที่มันไม่ใช่นะคะ คนไหนที่ไม่ชอบหรือไม่รู้สึกอะ ก็ต้องปล่อยคนคนนั้นไปแล้วโฟกัสคนที่รู้สึก นะคะ แบ่งเป็นสัดเป็นส่วน ไม่งั้น จากที่ความสัมพันธ์ที่เขาจะรู้สึกว่า enjoy หรือ happy จะกลายเป็นว่าเครียด แล้วเครียดแล้วจะมีทำไมในเรื่องราวของความสัมพันธ์หรือคนคุย อะไรแบบเนี้ย ต่อไปค่ะ ความคิดความรู้สึก ความคิดความรู้สึกนะคะ ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไง 8 ดาบค่ะ 2 ถ้วย 3 ไม้เท้า การแสดงออกความรักของเรานะคะ ถ้ามากเกินไปเขาจะรู้สึกอึดอัดนะ เขารู้นะว่าเรารู้สึกดีกับเขามาก เขาก็รู้สึกดีกับเรานะ แต่ สำหรับคนคนนี้ถ้าคุณรู้สึกมาก แสดงออกมาก เขาจะไม่ค่อยสนใจ เขายังหลั่นล้านะ ต้องยอมรับในอมวลเนี่ย ยังมีความหลั่นล้า ยังมีความสนุกสนานในเรื่องราวของความรัก มองข้ามในเรื่องของความจริงจังไปเลย ยังไม่ถึงขนาดนั้นสำหรับเขา เขายังสำหรับเขายังอยากจะเรียนรู้ อยากที่จะศึกษานะคะ ในตัวเรา ใน คนที่เขาแบบมีคนเข้ามาต่างๆ ในเรื่องของตัวเลือกนะคะ ฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขานะ 4 ไม้เท้านะคะ Page of Cups 3 ถ้วยนะคะ 8 เหรียญ แล้วก็ The World ค่ะ คุณรู้สึกว่า คุณอยาก enjoy กับเขานะ คุณอยากเป็นทั้งเพื่อน อยากเป็นคนคุยที่จะทำให้เขามีความสุขคุณพยายามทุ่มเทในมุมที่คุณรู้สึกว่า จะทำให้เขาเห็นความดีของเราอะ แล้วต่อไปนะ เขาอาจจะเป็นโลกทั้งใบของคุณได้เลย ซึ่งถามว่าเสี่ยงไหมใช่เสี่ยง ค่อนข้างเสี่ยง นะคะ ให้คนที่เขายังรักสนุก หรือยังไม่จริงจัง หรือยังไม่ซีเรียสเนี่ย มาเป็นโลกทั้งใบของเราอะ มันเหมือนเราไปลงทุนกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่มีความมั่นคงอะค่ะ นั่นแหละ นะคะ อาจจะได้กำไรมาในช่วงแรกๆ แต่หลังๆเราอาจจะขาดทุนก็ได้นะคะ แต่แล้วแต่คนจะมองแล้วกันเรื่องนี้บังคับไม่ได้ แต่ละคนมี mindset ทัศนคติที่แตกต่างกันนะคะ บทสรุปค่ะ ไพ่เดทนะคะ เดวิล เห็นไหม มีในเรื่องของพันธนาการนะคะ พันธนาการ ความเครียด บุคคลที่3 หรือความสัมพันธ์ในลักษณะของการฉะฉวยเบาๆนะคะ ก็อยู่ที่คุณว่าคุณจะ จบหรือไปต่อ จบหรือไปต่อ บางคนมีความชั่งใจนะคะ โอกาสที่คุณจะจบแล้วไปต่อกับคนใหม่ ก็มีก็สูงนะคะ ไพ่บอกว่าเชื่อนะคะ เชื่อในสิ่งดีๆ เชื่อในความดีของคุณ และความดีของคุณจะนำพาคนที่ดีเข้ามา คนคนนี้เขายัง playfulness อยู่นะคะ เขายังสนุกสนาน เขายังหลั่นล้าลั่นลากับความรักอยู่นะคะ ไปหาคนที่เขาจะฮันนีมูนกันแล้วเขาพร้อมที่จะทุ่มใจ เขาพร้อมที่จะให้คุณค่าในความรักความรู้สึกที่เราทุ่มเทให้กับเขาดีไหม นี่คือคำแนะนำจากไพ่นะคะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะสถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ Page of Wands ค่ะ Lovers นะคะ10เหรียญ The Sun โอ้โห บอกเลยว่า part ของคนมีคู่เนี่ยดีมากนะคะ หน้าไพ่ค่อนข้างจะเลิศเลยนะคะ มีการอาจจะ พบปะครอบครัวนะคะ หรือมีงานเฉลิมฉลองในเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานการโยกย้ายไปอยู่ด้วยกันฮันนีมูน นะคะ มีกิจกรรมร่วมกันในเรื่องราวของความรักเป็นการสตาร์ทใหม่ เป็นการเริ่มใหม่ที่ดีมากนะคะ ใครที่มีประเด็นกันมาก่อนหน้านี้ ความสัมพันธ์ของคนรักที่ทะเลาะกันหรือข้องอกข้องใจใดๆกันนะคะ จะได้กลับมาปรับความเข้าใจและจะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น มีการแสดงออกความรักกันอย่างชัดเจนมากขึ้นหวานชื่นนะคะ หวานชื่นเลยนะ ความเป็นตัวตนของคุณในช่วงนี้ค่อนข้างสูง อาจจะระมัดระวังในเรื่องของความร้อนและความเป็นเด็กในตัวคุณในบางจุดนะคะ ความเป็นเด็กเนี่ยมีทั้งข้อดีข้อเสีย ให้ระมัดระวังในเรื่องของความเป็นเด็กในข้อเสียอย่างเช่น การใช้อารมณ์หรือการเอาแต่ใจ นะคะ ฝั่งของคนรักล่ะเป็นยังไง 5 เหรียญ 6 ไม้เท้านะคะ เขารู้สึกว่าโอ้คุ้มค่ากับความเหนื่อยจริงๆ เขาจะเหนื่อยจากงานมา เหนื่อยจากการพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ หรือในเรื่องของประเด็นปัญหาของความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ แต่มันก็คุ้มค่าจริงๆ 6 ไม้เท้า สมกับการรอคอยที่เราได้กลับมาปรับความเข้าใจ เขามองว่าเราทั้งสองคนเนี่ยจะได้เติบโตกันขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง นะคะ เป็นช่วงของการที่จะมองกันเติบโตหรือเติบโตไปด้วยกันนะคะ บางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณเรามัดระวังหรือกังวลว่าฝั่งเขาจะมีใครเข้ามาไหม มีเข้ามานะ แต่เขาไม่เอานะ เขาไม่สนใจ เขาไม่อยากหาเรื่องใส่ตัว ไม่อยากหาปัญหา ไม่อยากหาภาระ ไม่อยากหาอะไรที่แบบ ฉันจะต้องมาเหนื่อยอีกทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่ออะไรอะไรเงี้ยนะ เรียนรู้แล้วนะกับการผิดพลาด ข้อผิดพลาดที่ผ่านมา ขยายค่ะฝั่งคุณโลกส่วนตัวความภาคภูมิใจเพื่อนนะคะ แล้วก็ติดสินบนขยายนิดนึง อสังหาริมทรัพย์นะคะ อาจจะมีการชงการแชร์บางอย่างร่วมกัน แชร์บ้านนะคะ แชร์บ้าน แชร์ค่าใช้จ่าย หรือการโยกย้ายเข้ามาอยู่ร่วมกันที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มีความแน่นแฟ้นมากขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้นจากก่อนหน้านี้ที่อาจจะมีความห่างเหินกันบ้างหรือใดๆกันบ้าง แต่ตอนนี้คือการเติมเต็ม ที่กำลังจะเติมเต็มไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ จะลดในเรื่องของ self esteem หรือว่าคำว่าอีโก้ในตัวเองบางคนอาจจะมีอีโก้นิดๆในความสัมพันธ์บอกเลยว่าช่วงนี้เราเป็นทั้งคนรัก เป็นทั้งเพื่อนนะคะ ที่ enjoy หลายๆหลายๆอย่างร่วมกัน ค่อนข้างดี ฝั่งเขาล่ะ ฝั่งคุณใน happy เวอร์นะคะ ผ่านเรื่องราวที่เหมือนฟ้าหลังฝนน่ะ ฝั่งเขานะคะ จากสูญเสียเกือบจะสูญเสียคุณไปแล้วนะคะ ได้กลับมานะคะ ดูแลบำเรอสุขนะคะ ส่วนใครที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์เป็นบุคคลที่3 หยุด แค่จะสั่งว่าส้มหยุดอยู่ตรงนั้น อย่าเข้ามา ฉันเลือกครอบครัว ฉันเลือกความสัมพันธ์นี้ ฉัน enjoy กับความสุขความสัมพันธ์ ฉันรู้สึกว่า นี่คือช่วงเวลาที่ดีในความสัมพันธ์ อะไรจะมาทำให้ทุกอย่างแย่ หยุด อย่าเข้ามาอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ทีนี้ค่ะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไง นะคะ Ace of Swords 7 เหรียญ การเติบโตไปอีกขั้น เขาเองก็ดูพฤติกรรมของคุณ เขาเองก็ดูพฤติกรรมของคุณและความสัมพันธ์การเติบโตต่อไปนะคะ เขาหวังว่าคงไม่มีอะไรที่จะทำให้เรารู้สึกว่าขุ่นเคืองหดหู่ซึ่งกันและกัน แล้วเขาจะพยายามไม่พูด หรือทำอะไรให้ดูมีความหวังแล้วเขาทำไม่ได้ เขาอยากจะพูดหรือทำอะไรแล้ว มันทำได้จริงอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็แล้วแต่นะคะ ในการสื่อสารบางอย่าง อยากให้สื่อสารในสิ่งที่จะทำได้จริงๆนะคะ ทั้งสองคนในสิ่งที่เขาจะคิดด้วย แล้วก็ในสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาอยากให้คุณเป็นด้วยก็ตาม นะคะ แล้วเขากังวลในเรื่องของความหึงหวง การยึดติดความคิดมากนะคะ เขาพยายามที่จะหลีกเลี่ยงที่จะทำอะไรแนวๆนั้นนะ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง Wheel of Fortune หวังว่าทุกๆอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี จะเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไป สิ่งร้ายๆเปลี่ยนไป ผ่านไป สิ่งดีๆจะเข้ามาแทนที่ ถึงแม้ว่าคุณจะยังแบกบางสิ่งบางอย่างอยู่บ้างในอดีต แต่บอกเลยนะว่าให้วางมันลงเถอะ ถ้าเราจะเริ่มใหม่ ถ้าเราจะเริ่มใหม่ ถ้าเราจะให้อภัยต้องให้อภัย 100% แล้วก็เรื่องของอีโก้ด้วยที่พูดไปตั้งแต่เมื่อกี้นะคะ ทางไพ่สถานการณ์ของคุณ ให้วางอีโก้ด้วยนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณจะมีการวางแผนการบางอย่าง ในความสัมพันธ์ที่จะทำอะไรร่วมกันกับคนรักด้วย นะคะ เพื่อความมั่นคงอีกขั้นหนึ่ง สุดท้ายค่ะ บทสรุป Ace of Wands นะคะ 2 เหรียญ Nine of Swords Queen of Pentacles 5 ถ้วยนะคะ ไม่ต้องโฟกัสอดีตแล้วนะ ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันก็คือปัจจุบันนี่คือโลกใหม่ นี่คือสิ่งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ความสัมพันธ์ใหม่ ต่อให้เป็นความสัมพันธ์ปัจจุบันก็เถอะที่ผ่านมาก็เถอะแต่นี่คือการ refresh นะคะ refresh ใหม่ ฉะนั้นแล้วโฟกัสปัจจุบันค่ะ ความผิดพลาดข้อผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้คุณขุ่นเคืองใจ energy เก่าๆ เคลียร์มันค่ะ เคลียร์มันค่ะ แล้วอยู่กับปัจจุบันให้ได้มากที่สุดนี่ไง reconciliation บางคนเป็นคนรักที่ทะเลาะกันห่างกันจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ คืนดีกัน wedding ความสัมพันธ์นะคะ จะมีการแต่งงานมั่นหมายต่างๆนะคะ หรือมั่นคงขึ้นอีกขั้นหนึ่งค่อนข้าง happy มีความสุขเลยนะฮันนีมูนเนี่ยนะคะ โอเคค่ะ คลิป ของเมษก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ